คุก2 ปี ตามมาตรา100วงเล็บ1วรรค3ไปดูมาตรา100วงเล็บ1มันไม่มีวรรค3นะ
ค่ะ
ครับ
มัน <laughs> มีอันเดียว
แสดงว่าหลงผิดหลงค่ะ
แล้วเขียนไอ้อย่างนี้ไม่ได้ นะครับไอ้อย่างนี้เนี่ยเคยถามกระบวนการของผู้พิพากษาอันนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยต้องยกเลย
ค่ะ ค่ะต้องยก
ครับ
นะครับแล้วเขียนเนี่ยไม่ใช่ผิดที่เดียวในคำพิพากษามีผิด2แห่งนะครับผมเนี่ยนักจับผิดด้วยภาพด้วยตัวอักษรเนี่ยนะครับผมเห็นมาตลอดนะครับอันนี้ว่างๆเรามาพูดกัน
ค่ะแล้วรวมถึงอีกอันหนึ่งด้วยค่ะเขา
นะครับ
อืม
บอกว่าเอ๊ะเวลาจะตัดสินคดีอะไรส่วนใหญ่เขาจะดูผลงานคุณงามความดีความชอบที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าการตัดสินครั้งนี้ไม่มีเลยไม่มีที่จะไปพิจารณาเรื่องความดีความชอบที่ผ่านมาตัดสินลงอย่างเดียว
ครับ เพราะกระบวนการต่างๆเนี่ยเราก็รู้ว่านะระบบยุติธรรมของบ้านเราส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้ามีนัยยะการเมือง
ครับ
นะครับเหมือนกรณีกกต.คุณวาสนาเจอเนี่ยนะฮะโอ้โหเราจะไปนึกเหรอครับ
ค่ะ จบเลย
ในเมื่อผู้ฟ้องเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีอำนาจเนี่ยมันต้องวินิจฉัยประเด็นแรกเลย
โอ้โหใช่ค่ะ
นะฮะทำไมหลุด จนมาถึงศาลฎีกา
ครับ
เนี่ยไหมมัน
ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยไปอุทธรณ์เอาไป
ก็คือว่าออกไปก่อนออกไปก่อนแล้วค่อยไปว่ากันทีหลัง
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ค่อยว่ากัน
ก็
ค่ะ
มัน
ไป
แต่
ถึงบอกว่า
นะครับ
ที่แน่ๆนะคะใครที่อยากจะมีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไว้ในหัวใจนะคะก็ต้องมาร่วมกิจกรรมกับรายการประชาชนข่าวแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
คำถามก็คือนะคะ
คำถามวันนี้พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับเคยเป็นนะครับ
ครับ
เจ้าของเคยเป็นนะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมใด
ครับ
นะครับถ้าท่านนะครับเชื่อมั่นว่ากด1เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ท่านก็กด1นะครับแล้วก็ส่งมาที่4689988แต่ถ้าท่านนะครับเชื่อมั่นว่าเป็นลิเวอร์พูลท่านก็กด2ครับแล้วส่งมาที่4689988นะครับก็เป็นคำถามประจำเดือนเกิดท่านทักษิณ
ยากนะคำถามยากนะ
คำถามยากเหลือเกินผมไม่อยากบอกเลยว่าเป็นคำถามอะไรครับแต่ไม่ใช่คำตอบอะไร
ยากเหลือเกิน ยากมาก นะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสชิงรางวัลเสื้อที่น้องปอยใส่อยู่นะครับเป็นสีโอรส
ใช่ค่ะ ก็จะได้มีท่านทักษิณอยู่ตรงหัวใจพอดีข้างซ้ายค่ะ
ครับและด้านขวามือน้องปอยยังมีโลโก้เอเชียอัปเดตสถานี
ครับ
นี
เพื่อประชาชน่ด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นแบบสีขาวบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีลายเซ็นท่านทักษิณนะ อยู่ที่หัวใจเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะอย่างเรียบร้อย
เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วใครอยากมีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไว้ในหัวใจค่ะก็ส่งมาที่
ครับ ครับ
4689988 และ
ครับ
4689006 ค่ะ
ตั้งแต่6 โมงเช้า
กด 1หรือกด 2
จนถึง 24 นาฬิกาวันนี้นะครับคำถามจะมีกันทุกวันแล้วเดี๋ยววันนี้ช่วงท้ายของรายการเราจะมีให้คุณเรืองไกรจับรางวัลมอบโชคด้วย
ผู้โชคดี
ครับ
นะครับ
นะคะมาถึง
ครับ
อ่ะเข้าประเด็นกันต่อครับ
เรื่องของ ชอบที่สุดเลยนะคะเรื่องของคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ดิฉันบอกตรงจากความรู้สึกนะคะรักคุณวสันต์มาก
ครับ คุณวสันต์นะ
ครับ
หลังจากที่คุณวสันต์เนี่ยมาเปิดเผยเรื่องของนะชิมไปบ่นไป
โอ้
ครับ
นะคะเรื่องของขบวนการของการพิจารณาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานะคะว่ามั่วบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็ทำให้คุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เนี่ยถูกสังคมเนี่ย
ครับ อยู่ในใจของประชาชนเลย
กดดันพอสังคมพอ
ครับ
ครับ
สมควรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็กลายมาเป็นว่าเอ๊ะด้วยเหตุผลตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ
ที่ทำให้เป็นผลทำให้คุณวสันต์เนี่ยตัดสินใจลาออกก่อนที่
ไม่ต้องครับ
ครบวาระจริงๆ
ต้องถามคุณเรืองไกรครับการลาออกของนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นั้นนะครับจะส่งผลดีหรือผลเสียต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่อย่างไรอยากให้คุณเรืองไกรวิเคราะห์ว่าการลาออกมีนัยยะอะไรการลาออกครั้งนี้เนี่ยส่งผลดีผลเสียต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยหรือไม่ยังไงครับ
ครับ ครับ คือ
ครับ
ผลดีเนี่ยนะครับตุลาการเนี่ยก็ยัง ที่ เขาพูดกันเนี่ยว่ายังเหลือ8คน
ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีผลดีต่อการพิจารณาคดีของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
อืม
ว่าถ้าออกมา
อืม
4-4 นะฮะ4-4 เนี่ยก็ถือว่าอาจจะต้องยกประโยชน์ให้
โอ้โห
โอ้โหงั้นเหรอ
ผู้ถูกร้องไหม
อ้าวแน่นอนแน่น้อนแน่นอน
โอ นี่ผล
กรณีนะนี่นะอาจจะมีผลดีอย่างนี้ซึ่งผมก็บอกว่าเอ๊ะแล้วคุณชัดกล้าลงมติไหม
เสียเลยนะครับครับ
ใช่ถ้าเราอีกครั้งนะ
โอ้
ถ้าคุณชัดกล้าก็ออก
บวก
4-4 ได้แต่ถ้าไม่กล้าถอยออกไป ก็เหลือ7มันก็ลำบาก
ครับ
นะครับยกเว้นว่า4คนเนี่ยเห็นด้วยว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไม่ต้องด้วยมาตรา102วงเล็บ6หรือ106วงเล็บ 5นะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยแพรมไปว่าได้รับข่าวสารมาจากแถวศูนย์ราชการแถวกกต.ว่าอาจจะมอง
ครับ
ข้อเท็จจริงเนี่ยเถียงกันลำบากแล้วเพราะท่านสุกำพลเนี่ย
ค่ะ
ลงนามไปแล้วนะครับ
ครับ
อาจจะไปมองว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นฐานความผิดทุจริตประพฤติมิชอบหรือเปล่าอะไรเนี่ยแต่ว่าถ้าไปดูคำสั่งกลาโหมจริงๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะเขียนครอบคลุมตรงกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
นะครับตอนนี้เป็นผลเสียหรือไม่นะครับเป็นผลเสียต่อ312 คนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับสสสวที่ไปเข้าชื่อมาตรา68เพราะตอนนี้ก็ยังอยู่ในการพิจารณา
ครับ
นะครับ ถ้าดูมตินะครับที่รับเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างจะต่อให้ไม่มีคุณวสันต์ ไม่มีคุณชัด
ครับ
นะครับ312 คนก็ยังเหนื่อยอยู่
อืม
นะยังเหนื่อยอยู่เพราะว่าถ้ามี5เสียงก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้ผิดมาตรา 68 312 คนอาจต้องไป
ครับ อืม
อืม
6 พรรคอาจต้องยุบ
โอ้โห
อืม
ถูกยุบนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นผลดีกับใครอีก
ค่ะ
เป็นผลดีกับคนที่
พรรคประชาธิปัตย์หรือไม่
ถูกกล่าวหาว่าหนีทหารอีก
โอ้โหค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
ครับ
ก็จะกลับมาเป็นอาจจะมีอุบัติเหตุได้เป็นรัฐบาล
โอ้โหเป็นกลไกเลยนะคะเนี่ย
นะครับ เป็นกลไกหรือเปล่าเอาถ้าเราวิเคราะห์อย่างนี้
โอ้
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระบวนการที่
ครับ
คล้ายๆว่า อุ้มสมอุ้มชูคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับพูดกันตรงๆว่ายังมีอยู่
อืม ครับ
อืม
เหมือนอย่างกกตเนี่ยอยู่ดีๆก็ผมไม่ได้ร้องเรื่องเงินบริจาคไปที่กกต
ถูกค่ะ
กกตก็ไปเอาคำ ความเห็นของที่ปรึกษากฎหมายมาบอกว่า17เนี่ยเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ผิด
กำลังจะพูดเรื่องนี้พอดีเลยคุณ
อืม
ใช่ไหม
เรืองไกรค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปบอก DSI นะคุณบัญญัติก็บอกจะไปฟ้อง DSI
เออทันทีเลยค่ะ
อืม
157เมื่อวานก็มีนักข่าวนะที่หนึ่งโทรถามคุณเรืองไกรผมบอกเลยฝากบอกงี้แล้วกัน
ครับ
นะครับ ที่ควรจะร้องเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์44 คนเนี่ยมาบอกคุณเรืองไกรถอนคำร้องหน่อย
อืม
นะครับถอนคำร้องจาก DSI สิเพราะว่าถ้าไป บอก DSI คุณธาริศคุณเฉลิมคุณอะไรพันตำรวจเอกนิรันดร์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะเป็น157ผมบอกว่าถ้าท่านหยุดรับเป็นคดีพิเศษหยุดไปละผมเนี่ยจะร้องคุณเฉลิมคุณธาริศคุณนิรันดร์เอง
ถูกค่ะ
ครับ
นั่นเราเว้นแน่นอน
ว่า 157 ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมเอายังไงเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ประชาธิปัตย์
อืม
มาคุยกับเรืองไกรดีกว่าใช่ไหมแต่จะยอมเลย <laughs> จะกล้าหรือเปล่า
ค่ะ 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 กรณีที่คุณธาริศทำเนี่ยถือว่าปฏิบัติตามหน้าที่เพราะว่าคุณเรืองไกรเนี่ยไปร้องไว้
ผมเป็นผู้ร้องและผมเป็นคนเซ็นร้องเนี่ยต่อหน้าอัยการที่ร่วมสอบด้วยแยกสำนวน
อ่า ค่ะ
ครับ
เป็นรายคนหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับและดำเนินการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาแล้วแต่เท่าที่ทราบนะครับคนที่บอกว่าบ้านเมืองต้องเชื่อในหลักการของกฎหมาย
อืม
เราต้องอยู่ด้วยหลักนิติรัฐนิติธรรม
ค่ะ
ท่านชวนหลีกภัยยังไม่ไปเลยนะทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
กำลังจะรอให้พ้น1 สิงหาพอเปิดสมัยประชุมก็จะขอต่อยาวใช่ไหม
อืม
ต่อยาวไปถึงปิดสมัยประชุมเนี่ย
อืม
ครับ
ต้นเดือนธันวาเห็นไหมฮะไหนล่ะคนที่ยึดมั่นในหลักการของกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ เขาถึงบอกว่า
คุณชวนหลีกภัยจริงๆแล้วยังมีเวลานะไปรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ
ไม่ในรัฐสภาครับ
สู้คดีกับคำกล่าวหาของเรืองไกรสักตั้งหนึ่งเอาไหม
ค่ะ อืมมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทางด้านของกกตนั้นเป็นการจัดการงานนอกสั่งหรือไม่
นะครับ
เพราะเนื่องจากว่าคุณเรืองไกรเนี่ยไม่ได้ไปร้องต่อกกต
ครับ ครับ
ไปร้องต่อ DSI ให้พิจารณาประเด็นนี้
ร้องความอาญา
ค่ะ
นะฮะความอาญาที่ร้องเนี่ยร้องเรื่อง East Water ก่อน
ค่ะ
และ East Water เนี่ยก็บอกว่ามีคนบริจาคเป็นร้อยเลย คณะไต่สวนกกต.ขอร้องผมเองนะฮะบอกว่าเรื่องความอาญาคุณเรืองไกรถอนได้ไหม
ค่ะ
ผมก็เซ็นถอนให้เซ็นถอนกันที่กกต.นะครับแล้วก็กล่าวหาเฉพาะกรณีเรื่องยุบพรรคนะครับกกต.ก็มายกไปแล้ว วันนี้เงินบริจาคผมถึงไม่ร้องความอาญาที่กกต.แต่กกต.กลับอยากจะทำพี่น้องคิดดูว่ามาตรฐานของท่านคืออะไร
อืม
อืม
นะอยากจะบอกว่าโอ้ยกรณีนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ผิดอะไรไม่ผิดวันนี้นะครับ
ครับ
ผิดไม่ผิดเนี่ยนะครับทำไมท่านไม่สู้กันที่ศาล
ค่ะ
ทำไมต้องพยายามตัดตอนเรื่องพวกนี้ออกไปไหนเราบอกว่ายอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
นะคุณอภิสิทธิ์คุณชวนคุณบัญญัติ ลองสู้กันสักตั้งให้มันถึงสิ้นสุดกระบวนการยุติธรรมสักเรื่องกันได้ไหม
ค่ะเอาแบบสุดซอย
นะครับเอาแบบสุดซอยกันได้ไหมเก่งกันนักไม่ใช่เหรอนะครับสมัยก่อนโอ้โหประวัติดีเด่นสู้กับจอมพลถนอม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะโอ้โห ว่าเก่งกันทั้งนั้น
ค่ะ
เอาสู้กับนักบัญชีสักตั้งลองดูนะครับ
บัญชี คนเล็กๆนะคะแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วหน้าที่ของกกต.คุณเรืองไกรกำลังจะมองบอกว่าแทนที่จะเอาเวลามาดูเรื่องของเงินบริจาคเข้าพรรคไปดูเรื่องของคุณสุขุมพันธ์
ก็ว่ากันไปนะครับ
ดีไหมเรื่องของผู้ว่าเรื่องของผู้ว่าค่ะ
โอ้เรื่องนี้ มีข่าว
ข่าวอะไรครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้บริหารกทม
ค่ะ
ไปนั่งกินไวน์กินเหล้ากันก็ไม่ทราบนะฮะก็มาบอกว่า
ครับ
เฮ้ยเรื่องนี้กกต.เนี่ย ที่กกต.มันมีประเด็นของท่านสุขุมพันธ์อยู่อะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในวงก็บอกว่าฟ้าหวนไงฟ้าหวนไงมันแก้
เหมือนด้วย
เอาหน่อย
ไม่ตกอยู่นะครับก็เลยไม่รู้ว่ากกต.เนี่ยได้พูดกันเรื่องนี้หรือเปล่านะอันนี้ผม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ฟังมาอีกทีนะวงเสวนาเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
มีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยหรือไม่นะถ้ามีวงมีวายก็จะเชื่อถือได้หรือเปล่าแต่แหล่งข่าวที่เคยคุยกันนะส่วนใหญ่นะ 10เรื่องเชื่อถือได้11เรื่องเลยครับ
อืม ค่ะ เชื่อถือได้ ค่ะนะคะก็เหมือนกับที่บอกแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วกกตแทนที่จะเอาเวลาซึ่งนะคะจะมาพิจารณาประเด็นที่ไม่ได้ร้องมาเนี่ยไปพิจารณาประเด็นที่ถูกร้องไปก่อนหน้านี้หรือไม่เพราะเนื่องจากว่าคุณเรืองไกรเนี่ยก็ร้องที่กกตในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรประเด็นฟ้าหวนที่คุณเรืองไกรแนะมาเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นหน้าที่โดยตรงของกกตนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องของนะ
เดี๋ยวว่างๆเรามาไล่ตามกันนะฮะตอนนี้มีเรื่องอะไรอีก
ใช่ค่ะ อ่ะ คุณวสันต์นิดนึงค่ะคุณเรืองไกรคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง
ยังติดใจคุณวสันต์อยู่เลย
ยังติดใจอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าพยายามที่จะพูดชิ่งมาในประเด็นว่าตำแหน่งของตัวเองเนี่ยบวกคือประธานกับตุลาการ
ครับ ใช่
ก็เลยเป็นเหตุผลที่บอกพอพ้นจากตำแหน่งปุ๊บเอ๊ะใครนะจะเป็นคนที่ถูกสรรหามาแทนคุณวสันต์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของสาย
ครับ ครับ
คุณเรืองไกรวิเคราะห์ว่าจะเป็นใครครับที่จะเป็น
นิติศาสตร์
ก็คงจะใน 7 คนเนี่ยก็คงจะต้องเอาคนที่เป็นอดีตผู้พิพากษา
ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับคนที่เป็นนักรัฐศาสตร์จะมานั่งเป็นประธานศาลเนี่ยก็คงจะ
ครับ
ไม่น่าจะ ได้รับนะได้รับการคัดเลือกลักษณะนั้นเพราะว่าเสียงจากผู้พิพากษาเนี่ยมันก็มีมากกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าไล่อาวุโสไล่อะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นชื่อคุณจรูญ
คุณจรูญอินทจารครับ
อินทจารย์ใช่ไหมฮะก็ว่ากันไปไอ้เรื่องนี้นะฮะคือเรื่องการที่ท่านจะโหวตเลือกใครเนี่ยผมไม่ติดใจหรอก
อืม
เพราะว่าเป็นสิทธิโดยชอบ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคนที่จะเข้าไปโหวตด้วยเนี่ยจะมีใคร
อืม
นะฮะผมก็อยากจะฝากบอกนะฮะคุณชัดอย่าเข้าไปโหวตแล้วกัน
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าคุณชัดเข้าไปโหวตเนี่ยเดี๋ยวติดพันกันอีกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะอยู่ในลักษณะแก้เรื่องที่ผูกพันมาไว้เนี่ยนะผมไม่อยากจะใช้คำว่าลิงแก้แหหรืออะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องที่ท่านทำไว้ตั้งแต่ประเด็นคุณชัดเนี่ยมันยังแก้ไม่ตกนะครับยังแก้ไม่ตกจนต้องอาศัยบางเรื่องเนี่ยนะครับพยายามจะส่งสัญญาณถึงผมว่า
ครับ
ชะลอไว้หน่อยนะครับ บางคนเนี่ยพยายามว่าเอ๊ะคุณเรืองไกรเนี่ยไม่ได้ก็พยายามจะพูดกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเอ๊ะ ตอบให้มันเลี่ยงไว้สักนิดหนึ่งได้ไหม
อืม
ใช่ไหมก็ว่าไปแต่ต่างๆขึ้นมามันจะไปตอบคำถามของคุณพ็อกเก็ตที่ว่ามันเกิดข้อดีข้อเสียไงบางสัญญาณเนี่ยบอกว่า
ครับ
เผื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีการวินิจฉัยบางเรื่องบางราวเนี่ยที่เป็นประโยชน์กับข้างใดข้างหนึ่งบ้างนะครับผมก็บอกว่าที่ได้ยินมาเนี่ยมี 7-2 นะครับที่
ค่ะ
72
เสียงเนี่ยพอคุยกันอยู่ 7-2 จาก 9 คนเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ผมบอกเอาเงี้ยให้ 5-4 ก็ยังแพ้
อืม
นะครับไม่รู้นะไม่ได้พูดว่าอันนี้เกี่ยวกับมาตรา 68 หรือไม่
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นว่ากันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับทางการเมืองเนี่ยนะครับเขาไม่ได้พูดเรื่องข้อเท็จจริงข้อกฎหมายอย่างที่เราอธิบายให้ฟังแต่เขามักจะไปใช้เรื่องของการล็อบบี้เป็นส่วนใหญ่
อืม
คือไม่พูดในเรื่องของประเด็นว่าเอ๊ะอะไรถูกอะไรผิดวันๆก็จะล็อบบี้นะครับก็จะ คุยกันนอกรอบนะครับนัดกันกินอาหาร ดีๆอิตาลีฝรั่งเศสกินวงกินไวน์อะไรเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะซาวเสียงดูอย่างนู้นอย่างนี้แต่ถ้าข้อเท็จจริงมันชัดนะ
อืม
ยังไงก็หนีไม่พ้นครับ
ใช่ค่ะ
คุณเรืองไกรกำลังวิเคราะห์ว่าการลาออกของนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ในครั้งนี้เนี่ยน่าจะส่งนะครับผลเสียต่อฝ่ายประชาธิปไตยมากกว่าอย่างนั้น
ครับ ก็จริงๆคุณวสันต์ออกไม่ออกนะฮะมีคุณชัดหรือไม่มีคุณชัดเนี่ยนะครับฝ่ายประชาธิปไตยก็ได้รับผลเสียมาตลอดไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะหนักขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
นะฮะชุดนี้นะฮะ
ครับ
นายกสมชายก็โดนยุบพรรคมาแล้ว
ครับกับทาง
ใช่ไหมฮะมาตรา291จะแก้รัฐธรรมนูญก็ชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ชุดนี้กับ
นะฮะก็ชุดนี้ไม่ใช่เหรอที่บอกว่า นายทะเบียนพรรคการเมืองยังไม่ได้ลงความเห็นเลยยกประโยชน์เรื่องเงิน258ล้านชุดนี้ไหม
ถูกค่ะ ชุดนี้ค่ะ
อืม
แล้วชุดนี้เนี่ยถามว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
อืม
นะครับเขาอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการหรือไม่อันนี้เป็นดุลพินิจของพี่น้องนะครับเราพูดไม่ได้เพราะว่าพูดไปจะชี้นำเดี๋ยวไปเข้าข่ายหมิ่นประมาทซึ่งเป็นตุลาการด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
อืม
เรื่องไกลยังไม่ค่อยอยากมีคดีที่กองปราบ
เพราะว่าคุณเรืองไกรก็มีไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ
นะครับ
นะฮะ
ค่ะ
คดีนี้ไม่รู้หายไปไหน
ครับ
ค่ะ
ศาลคุณช่วยไปตามหน่อยนะ